อย่างหน่วยงานที่จับตาแล้วก็ทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดถ้าให้มองทุกรัฐบาลที่ผ่านมากับรัฐบาลปัจจุบันที่ดูเหมือนจะเน้นการฟื้นเศรษฐกิจและการฟื้นเศรษฐกิจโดยการปลดล็อกระเบียบต่างๆของประมงมันก็น่าจะช่วยให้ฟื้นเศรษฐกิจได้นะคะแต่ถ้าในมุมมองของทางผู้ที่ทำข้อมูลเองเนี่ยนะคะมองว่ารัฐบาลไหนที่ดูมีความน่ากังวลกับเรื่องของการทำประมงแบบนี้มากที่สุดนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นรัฐบาลปัจจุบันนะครับเพราะว่าถ้าศึกษาตัวร่างแล้วก็คือต้องบอกว่ามีความสุดโต่งมากๆแล้ว
คุณผู้ชมคะหลังจากที่สภารับร่างหลักการเรื่องเกี่ยวกับพรบประมงนะคะหลายฝ่ายก็มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่น่าจะเป็นการปลดล็อกระเบียบต่างๆและกลุ่มที่ได้รับประโยชน์ก็คือกลุ่มประมงนั่นเองแต่หลายฝ่ายก็มองว่าบางอย่างในระเบียบที่เกิดขึ้นในเวลานี้อาจจะกลายเป็นผลกระทบในระยะยาวและอาจจะทำให้เราติดใบเหลืองจาก IUU ด้วยนะคะกลุ่มคนหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้คือคนที่ทำข้อมูลด้านนี้โดยตรงค่ะวันนี้เราพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิกาเซมผู้แทนประจำประเทศไทยมูลนิธิความยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อมหรือว่า EJF นะคะหรือว่าคุณณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่นครับ
อย่างที่เกริ่นไปตอนนี้กำลังมีการพิจารณาถกเถียงกันถึงในรายละเอียดของกฎหมายการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยมีหลักการที่อยากจะให้มีการปลดล็อกระเบียบต่างๆของประมงที่เกิดขึ้นด้วยเลยอยากจะให้คุณณัฐอธิบายให้เราฟังนิดนึงว่าร่างกฎหมายของแต่ละพรรคการเมืองที่เสนอเข้าไปมีข้อสงสัยข้อสังเกตอะไรบ้างที่เราควรจะกังวลว่าเราอาจจะติดใบเหลืองในอนาคตได้อะค่ะ
ครับจากการศึกษาของ EJF นะครับเมื่อนำร่างทั้ง8ร่างมาพิจารณาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีความข้อห่วงกังวลนะครับทั้งสิ้น 17 มาตราเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าจัดเป็นรายประเด็นเนี่ยก็8ประเด็นด้วยกันขออนุญาตเน้นไปที่3ประเด็นหลักซึ่งสอดคล้องกับ
ค่ะ
การให้สัมภาษณ์ของโฆษกกรรมาธิการสหภาพยุโรปนะครับก็คือ1นะฮะการขนถ่ายสัตว์น้ำกลางทะเลนะครับซึ่งการขนถ่ายสัตว์น้ำกลางทะเลเนี่ยมันจะทำให้กลไกเรื่องติดตามความโปร่งใสนะครับแล้วก็การจะทำประมงที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะหายไปมันจะเป็นเหมือนการฟอกขาวนะครับเอาเรือที่สัตว์น้ำอาจจะมาจากเรือที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าถูกขนถ่ายมายังสัตว์มายังเรือที่ถูกต้องเพื่อนำเข้าฝั่งแล้วก็ส่งขายยังสหภาพยุโรปหรือว่ากลุ่มประเทศต่างๆต่อไปนะครับ
หมายความว่ามีการแลกเปลี่ยนระหว่างทาง
กลางทะเลใช่ความสำคัญของกลางทะเลเนี่ยคือมันทำให้เราไม่สามารถมีกลไกที่จะตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือประเด็นถัดมาก็คือการเปลี่ยนย้ายลูกเรือกลางทะเลครับการเปลี่ยนย้ายลูกเรือกลางทะเลเนี่ยเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่มีความห่วงกังวลในช่วงก่อนปี 2558 ที่กองเรือประเทศไทยเนี่ยได้รับขึ้นชื่อขนานนามว่าเป็นคุกกลางทะเลนะครับหมายความว่าเรือลูกเรือเนี่ยจะอยู่ทำงานอยู่บนเรือประมงกลางทะเลนะครับโดยมีเรือแม่เนี่ยไปส่งอาหารส่งน้ำดื่มแล้วก็รับสัตว์ทะเลสัตว์น้ำกลับเข้ามานะฮะทำให้ลูกเรือเนี่ยไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้ บางรายงานบางคำให้สัมภาษณ์ของลูกเรือเนี่ยเป็นหลายปีที่ไม่ได้เห็นฝั่งนะครับการที่ลูกเรือไม่ได้เห็นฝั่งหลายปีเนี่ยมันนอกเหนือจากเรื่อง ความเป็นอยู่ของลูกเรือเองแล้วเนี่ยมันเรื่องของความปลอดภัยของลูกเรือเองด้วยเพราะว่าการที่เขาห่างฝั่งนั่นหมายถึงว่าเขาห่างจากกลไกการคุ้มครองแรงงานเช่นเดียวกันเรื่องประเด็นเรื่องค้ามนุษย์เนาะก็คือประเด็นที่3มันก็คือเรื่องของการผ่อนปลนเรื่องข้อกำหนดการแจ้งบัญชีรายชื่อลูกเรือนะครับก่อนที่จะออกไปทำการประมงนะครับการที่ผ่อนปลนหรือว่าไม่จำเป็น ระบุว่าข้อกำหนดการแจ้งบัญชีรายชื่อลูกเรือเนี่ยไม่จำเป็นมันทำให้กลไกในการคุ้มครองเราแทบจะไม่ทราบเลยว่าลูกเรือที่ออกไปเนี่ยจะได้กลับสู่ฝั่งหรือเปล่าเพราะว่าจากสถิติในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกเรือสูญหายกลางทะเลทั้งโดยตั้งใจหรือว่าผมอาจจะมองว่าไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะทั้งเป็นอุบัติเหตุก็แล้วแต่เนี่ยฮะหลักร้อยต่อปีต่อเนื่องกันมาจะมีช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาที่ลดลงเหลือ 70 หรือ 80 คน การที่ผ่อนปลนเรื่องบัญชีรายชื่อลูกเรือเนี่ยทำให้เรากลไกในการคุ้มครองลูกเรือแล้วก็ตรวจสอบคุ้มครองลูกเรือเนี่ยหายไป
เอ๊ะตอนนี้มันเพิ่งผลักดันกันเอง มันเพิ่งพิจารณากันเองทำไม EU ถึงตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาในช่วงเวลานี้
ถ้า EU หรือกลไกระหว่างประเทศไม่ออกมาแสดงสิทธิเสียงแสดงความข้อห่วงกังวลนะตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
อาจจะสายเกินไปครับนั่นหมายความว่าถ้ากลไกนิติบัญญัติของเราผลักดันกฎหมายนี้ผ่านกลไกรัฐสภาแน่นอนว่ากฎหมายประกาศบังคับใช้แล้วการที่จะแก้ไขไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ว่ามันก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่าประเทศไทยเองก็ส่งอาหารทะเลเนี่ยส่งออกให้กับสหภาพยุโรปเนี่ยไม่เยอะประมาณ 4% เท่านั้นเองจะต้องกังวลกับ EU มากขนาดนั้นไหมและในขณะเดียวกันข้อมูลที่ EJF ทำอยู่ตอนนี้ค่ะ มีความที่น่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีบางกลุ่มบางฝ่ายที่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าบิดเบือนหรือไม่ตรงนี้เราจะชี้แจงยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีครับผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ฮะจากข้อมูลขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับตัวเลข 4% ที่ประเทศไทยส่งออกอาหารทะเลไปยัง EU เป็นเรื่องจริงครับผมแต่ว่าเราอยากจะให้ชี้ชวนให้ดูภาพรวมไปมากกว่าที่ EU เพราะว่าถ้าหากพิจารณาประเทศที่มีกลไกด้านความโปร่งใสกลไกด้านธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการประมงและแรงงานประมงแล้วเนี่ยเราจะพบว่า เมื่อรวมกลุ่มประเทศต่างๆแล้วเนี่ยจะมีมากถึง 58% ครับผมนั่นรวมถึงนะฮะเริ่มตั้งแต่ประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน 22% ญี่ปุ่น 18% ออสเตรเลีย 5% แคนาดา 3.9% แล้วก็เกาหลีใต้ 3.1% ครับผมนั่นหมายความว่าถ้า
ค่ะ
มีผลกระทบเรื่องของการแก้ไขกฎหมายแล้วเนี่ยแน่นอน EU จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งและ 58% เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งนะฮะสำหรับการส่งออกอาหารทะเลของประเทศไทยครับผม
เพราะว่าถ้าพูดถึงกฎหมายเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เกี่ยวกับฉันหรือเปล่าฉันแต่ว่าฉันก็เป็นคนที่กินปลากินอาหารทะเลเหมือนกันนะคะ
ถ้ามองระยะสั้นถ้ามองตามร่างเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าร่างของคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการ กำหนดนะครับค่าธรรมเนียม จำนวน 20 บาทต่อ 1 กิโลกรัมนะฮะถ้ามองเฉพาะอุตสาหกรรมทูน่าเนี่ยปีที่ผ่านมาประเทศไทยนำเข้าทูน่าถึง 8,000 ตันนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าต้องมีค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น 20 บาทต่อ 1 กิโลเนี่ยนี่คือเงินจำนวนทั้งสิ้น 16,000 ล้านบาทนะครับที่ต้องเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามองไปไกลกว่าตัวล่างก็เรื่องของความยั่งยืนครับอย่างที่บอกว่า ทะเลไม่ใช่ของอุตสาหกรรมประมงอย่างเดียวนะฮะมีเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของทรัพยากรนะฮะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ ทะเลเนี่ยเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ยิ่งกว่าป่าไม้เองนะฮะนี่ของตัวเลขของทั่วโลกนะครับฉะนั้นแล้วมันมีผลกระทบกับเราท่านไม่ว่าจะท่านจะกินอาหารทะเลหรือว่าท่านจะเป็นมังสวิรัติยังไงก็มีผลกระทบกับท่านแน่นอนครับผม
ที่เราฟังมาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเขากังวลถึงเรื่องของการขาดความโปร่งใสและการขาดความโปร่งใสนะคะคุณผู้ชมมันเป็นเงื่อนไขสำคัญในการที่เราจะต้องไปลงนาม FTA ด้วยอยากให้เล่าความสำคัญตรงนี้นิดนึงว่ามันมีผลกระทบอะไรเชื่อมโยงกับ FTA ค่ะ
มีความสำคัญอย่างมากครับ เพราะถ้าหากลองพิจารณาร่าง FTA ไทย EU ที่เปิดเผยโดย ทาง EU แล้วเนี่ยในเว็บไซต์แล้วเนี่ยจะพบว่ามันมีบทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการค้ากับความยั่งยืนอย่างชัดเจนนะฮะเพราะเป็นเงื่อนไขของทางสหภาพยุโรปนะครับใน 2 ประเด็นอย่างน้อยที่สุด 2 ประเด็นที่พูดในนั้นเนี่ยก็คือ 1 ครับคือมาตรการเรื่องแรงงาน ซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังขาดอีก 2 ฉบับนะครับก็คืออนุสัญญาฉบับที่ 87 และ 98 เรื่องการรวมกลุ่มเจรจาต่อรองครับผมแล้วก็ประเด็นที่ 2 เลยเนี่ยที่เขียนไว้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะฮะประเทศคู่ค้าเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องทรัพยากรทางทะเลครับผมรวมทั้งการทำประมงอย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันครับ
เมื่อกี้พูดถึง FTA ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยก็เน้นไปที่การฟื้นเศรษฐกิจแล้วก็คงจะมีความคาดหวังว่าถ้าพรบประมงฉบับนี้ผ่านก็อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การประมงไทยพัฒนาได้มากขึ้นสร้างเม็ดเงินได้มากขึ้นแต่มันจะสวนทางกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราไปกลายเป็นว่าเราไปติดใบเหลืองของ IUU แบบนี้ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะว่าถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยต้องพูดเรื่องการค้า แล้วก็อาหารทะเลเนี่ยลูกค้านะฮะผู้ซื้อเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะฮะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องห่วงคำนึงอย่างยิ่งนะฮะถึงกฎระเบียบด้านการค้าของประเทศผู้ซื้อ อันนี้จะเป็นบทบาทของรัฐบาลแล้วครับที่ต้องมองไกลนะฮะไปให้ถึงว่าปลายทางไม่ใช่แค่มองแค่ผู้ผลิต แต่มองถึงตลาดว่ามันมีข้อจำกัดใดบ้าง มีอุปสรรคใดที่รออยู่ข้างหน้า แล้วยิ่งเมื่อประกอบกับ EU ได้มีการเตือนมาอย่างชัดเจนแบบนี้แล้วครับผม
คือที่ผ่านมาในบรรยากาศของ รัฐสภาเองก็ไม่มีใครที่จะค้านกฎหมายนี้เลยพรรคการเมืองต่างก็เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเนี่ยค่ะดังนั้นสิ่งที่ประชาชนไทยควรจะจับตาหลังจากนี้เนี่ยควรจะเป็นมิติไหนบ้างคะ
อยากจะชวนคุยให้ไปไกลกว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของ ประมงพาณิชย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีประมงกลุ่มหนึ่งอีกสำคัญก็คือกลุ่มประมงพื้นบ้านนะฮะซึ่งตัวเลขเนี่ยมีจำนวนมากกว่าประมงพาณิชย์หลายเท่านะครับและนอกจากนี้เนี่ยอีกประเด็นสำคัญก็คือความยั่งยืนนะฮะเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้ว ทะเลเนี่ยไม่ใช่ ของอุตสาหกรรมประมงอย่างเดียวนะมันมีเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับการเปลี่ยนแปลงเชิงสภาพการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของความยั่งยืนที่ ภาครัฐทั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคการเมืองที่อยู่ในกลไกรัฐสภาเนี่ยควรจะให้ความสำคัญเช่นเดียวอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกับที่ให้ความสำคัญกับประเด็นทางเศรษฐกิจครับผม
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลของ EJF มากนะคะที่มาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเรื่องของเกี่ยวกับร่างกฎหมายพรบประมงกับเราด้วยนะคะขอบคุณคุณนัทนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ